เสียวเลย โอ้โห นี่คือการล้างรถ ดู โอ้โห บอกเลยว่าแล้วเราจะลงยังไง สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องนัทชิลล์นะครับ วันนี้ผมและตามอกนะครับ เรากำลังจะเดินทางมาที่ห้วยน้ำนะฮะ แล้วจะนำรถสปอร์ตนะครับ รถ <laughs> คู่กายประจำตะมอกนะครับ มาล้างฮะ ถนนอาจจะขรุขระหน่อยนะครับ กล้องอาจจะสั่นหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ นี่เลย นู่นภูเขาที่ทุกคนเห็นนะครับ อยู่ตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นน่ะ นั่นคือภูเหล็กไฟนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะภูเหล็กไฟเหมือนกัน สุดแล้วเหรอตะมอก ลงได้เหรอ วันนี้นะครับคือภารกิจของเรานะฮะ คือก็จะเอารถนี้ฮะ รถไถประจำ <laughs> คู่กายตะมอกนะครับ เอามาล้างนะฮะ นี่ ไปเลย ลุย ขาลุยครับผม ลุยป่า นี่ถอยหลังก่อน เอาคือเราต้องถอยลงนะครับ ไปเลย นี่เลย ถอย ไปเลย บอกเลยนะครับว่า ถ้าไม่เซียนนี่ขับไม่ได้เลยนะ ดูดูดู โอ้โห โอ้โห อ่ะ ลงไม่ได้เหรอ ลง โอเค อ่ะ ถอยมา ดูนะครับ ทางที่เราจะถอยลงไปนะครับ บอกไว้เลยว่า รถ ไม่ใช่รถธรรมดานี่ทำไม่ได้นะ นี่ บอกเลย ถอยเลยครับ โอ้โห นั่น นี่ไง เห็นแหล่งน้ำแล้ว แหล่งน้ำอยู่ตรงนี้ เห็นไหม แหล่งน้ำนะครับ ถอยลงเลย ถอย ถอย หลังจากที่นัดทำข่าวนะครับทำภารกิจหรือทำงานของตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาว่างเนี่ยแหละ ตะม็อกก็จะชวนมาหา ปูหาปลาหาอะไรบ้างนะฮะถ้าเกิด ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว โอ้โหสวยมากๆดูครับทุกคน นี่แหละครับคือ เขาเรียกอะไรนะ เขาบอกว่า นี่แหละคือ กำไรชีวิตของชาวบ้านนะฮะ มีแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่ไหลไปอย่างนี้คนในเมืองกรุงเนี่ยจะไม่ค่อยมีไม่เจออะไรแบบนี้ฮะ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็น แม่น้ำ คลองน้ำที่ ส่วนใหญ่เขาใช้คมนาคมสัญจรไปละ เป็นทางเรือไปละ นี่แต่สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือชาวบ้านใช้ เป็นน้ำใช้เป็นน้ำ เขาเรียกอะไร ปลูกผัก ปลูกผัก รดพืชอ่ะ นี่ก็จะใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติครับ
ค่อยเด้อตอนนั้นน้ำมัน
นี่เขาบอกว่า น้ำมันไหลค่อยนะถ้าเป็น ถ้าฝนตกลงมานี่ ตกลงมาแค่คืนเดียวเท่านั้นน้ำมันจะไหลแรงมากแล้วมันจะเชี่ยวมาก นี่ โอเคฮะเดี๋ยว นัด ตัดภาพไปตอนที่เราล้างรถกันเลยดีกว่า เสียวเลยโอ้โห นี่คือการล้างรถ ดู โห บอกเลยว่าแล้วเราจะลงยังไง <laughs> นี่
มาเอาถังไว้บนนี้แหละ
อ๋อ
เอากล้อง
กล้องเอากล้อง
ขากล้องไปตั้งสิ
<laughs> จัดการเลย
ลื่นเลยเดินดีเลย
โอ้โหลื่นด้วย
ลื่นขี้นี่ไป
นี่ ล้างรถ บอกเลย VIP สุดๆ เราต้องเดินดีๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะเอากล้องไปตั้งเลยก่อน เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูนี่ สั่นเลยครับผมอุ้ยลื่น ลื่นอ่ะลื่นลื่น ลื่นมาก ลื่นลื่นลื่น ไอ้ตะมอกไปก่อน
ถ่ายวิดีโอนี่ด้วย
อ่ะจะถ่ายอ่ะ
ไม่อันนั้นคู่มันอยู่
อ๋อตั้งเลยนะ โอเค ลื่นมากครับทุกคน ดูดูดู และนี่เป็นจุดที่เรานะครับ จะตั้งกล้องไว้ดูดิดู นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ดูตะมอก <laughs> เอารถลงมาล้าง <laughs> แล้วแบบ VIP มาก บอกเลย ล้างยังไงก็สะอาดจริงหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวน่าจะตั้งกล้องไว้แล้วก็จะไปช่วยตะมอกล้างนะครับ การล้างที่คือมันจะมีหินเนี่ยแล้วมันจะมีขี้ไคลน้ำนะมันทำให้ลื่นได้ เดี๋ยวยังไง ต้องระวังหน่อย โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ลื่นนะฮะลื่น น้ำไหลเชี่ยวอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ย นี่ว่าหนานี่ร้องหนาฝนเต็มนี่หมดเลยท่วมหมดเลยแถวนี้ มาเต็มที่ล่างครับ เต็มเลย น้ำว่างเลย
เย็นครับผม ได้แช่น้ำ อากาศร้อนๆแบบนี้ หน้าร้อนแบบนี้นะครับ หลายสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอาจจะปิดนะฮะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้โควิด ระบาดรอบที่3นะครับ
ที่นี่ไม่ปิด
ฮะ
ที่นี่ไม่ปิด
ที่นี่มันเป็นชีวิตประจำวัน เราไม่ได้มาแบบมั่วสุมกันหลายคน ไม่ใช่บอกเลยว่าไม่ใช่รถหรูนะไม่ใช่รถสปอร์ตทำไม่ได้นะครับผม นี่ลง ขับเอารถเก๋งเอารถกระบะขับลงมาแบบนี้ไม่ได้นะครับบอกเลยถ้าถึงมันลงมาถึงนี่ขึ้นไม่ได้นะ
ไม่ถูกนะสนิมกินซะเลย ตอนแรกว่าจะเอาสีมาพ่นแล้ว เต็มนิดหน่อยก็ได้
แล้วไงนี่ผมจะเอากล้องมา ถือกล้องเอา นี่ โอเคครับ ตอนนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะดูเร็วหน่อย หรือช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่ารถไถนะ โครงก็จะเป็นโครงไม้ เราก็จะล้างเฉพาะส่วนตรงนี้ เราล้างส่วนตรงนี้ ตรงคันไถมานี่ ตรงล้อตรงอะไร แล้วก็ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ ไปกันต่อ
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวรถขึ้นก่อน
อ๋อ เดี๋ยวจะเอารถขึ้นเหรอ นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตอนตามอกเอารถขึ้นนะครับ กล้องตามอกอาจจะมืดหน่อย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตอนเอารถขึ้นนะครับ ว่าจะยากลำบากแค่ไหน นี่เรามาคนอื่นมาดูสายน้ำก่อน ทางน้ำไหล บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ วิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับ นู่นทุกคนเห็นไหมตรงนู้นอ่ะวิวตรงนั้นสามารถถ่าย MV ได้เลยนะ นู่นเป็นโขดหินเล็กๆเล็กๆลงเต็มเลย สามารถถ่าย MV ได้เลยนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วเหลือล้างนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะออกละ บอกเอาของด้วย เนี่ยของนี่
เดี๋ยวใจเย็น
สวยมากๆตรงนู้นอะ ถ้าใครได้มา หรือผ่านบ้านกกอกอย่าลืมแวะได้แวะได้ตรงนี้ แวะได้ เห็นแล้วบอกว่า ในน้ำมีปิงด้วยนะ ไม่รู้ว่าเกาะตามแขนตามขานะแล้วหรือยัง ส่วนเลยตรงนี้ไปมันจะเป็นน้ำลึก ตรงเนี้ย ไล่เป็นน้ำลึกหมด นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นนะครับ กล้องตะมอกอาจจะมืดหน่อย เรามาดูตอนขึ้นกันนะครับว่า รถไถ คูโบต้า โอ้โห รถดู จะไหวหรือเปล่าครับผมตอนนี้ครับโอ้โห เรามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่าครับผม ครับ หนึ่งสองไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้วครับผม
มันลื่นตรงนั้นเหรอ
อ๋อมันลื่น นี่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะครับตะเมืองแป๊บนึงตะมอก แป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> เป็นไงวะเนี่ยเอาไว้ก่อน
อันนี้เอาวางนี่ก่อนก็ได้
โอ้ยกล้องสั่นเลยไม่เป็นไร เพื่อคนดูเราเลียว ถ่ายแบบเรียวๆ ไปแล้วครับผม นี่ ลุย บอกเลยว่า
อ๋อเฮ้ย
อะไรเหรอ
รองเท้าหลุดนะเอารองเท้าอยู่เนี่ยเห็นไหม
อ๋อเห็น อันนี้ <laughs> รองเท้าตะมอกหลุดนะครับ อึ๊บ โยนขึ้นไปนู่นแล้วอ่ะเราขึ้นต่อ ไปเลย
สบายไปแล้วยามไถนาไถนั่นเร็วมันลาน
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะเอารถไถใหญ่มาถูเป็นเมื่อแถวนี้น่ะ
อ๋อ แบบคือลงไปสบายเลย
เออ
ถ้าเป็นรถเล็กนี่ลงมาไม่ได้นะครับ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ เอารถประจำกายตะมอกนะครับมาล้าง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชม ใครที่เป็น FC คนโน้น FC คนนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เราเป็นกลางเรา ก็เป็นเราอยู่วันยังค่ำ โอเคครับ สุดท้ายสำหรับใครที่สนใจกล้วยเบรกแตก ก็สามารถแอดไลน์ NATC 36 มาซื้อได้นะครับ 3 ซอง101ค่าส่ง 30 บาท โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย กล้วยเบรกแตก สั่งได้แล้ววันนี้ที่ @ID Line NATC 36